ล่าสุดมหาวิทยาลัยเก้าแห่งในพื้นที่ภาคเหนือเขาได้ระดมร่วมกันค่ะกับหลายภาคส่วนนะคะทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลแล้วก็มาร่วมกันลงนามลงพิธีสัตยาบันกันค่ะว่าอยากจะให้มีการแก้ไขปัญหาวิกฤตป่าต้นน้ำนะคะก็มีการนำเสนอกันค่ะว่าจะทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะทั้งหมดนี้นอกจากจะเห็นความสำคัญของป่าต้นน้ำที่จะทำให้พวกเขาได้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างปกติแล้วนะคะยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้พลเอกแป้งมาลากุลณอยุธยา กรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานการประชุมและพิธีลงสัตยาบันระหว่างผู้แทนจากสถาบันการศึกษาในภาคเหนือพร้อมด้วยหน่วยงานจากภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเพื่อระดมความคิดหาแนวทางการแก้ปัญหาวิกฤตป่าต้นน้ำในภาคเหนือและผลักดันให้มีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมด้วยการพัฒนาเชิงพื้นที่แบบบูรณาการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้น้ำและดินควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนโดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานทั้งนี้จะมีการทำหนังสือเปิดผนึกเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อให้รัฐบาลกำหนดเป็นวาระแห่งชาติและรับเป็นเจ้าภาพในการดำเนินงานเพื่อผลักดันให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบโดยมีเป้าหมายเร่งด่วนภายในหนึ่งปีนำร่องในสองจังหวัดสี่อำเภอคืออำเภอท่าวังผาอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านและอำเภอพร้าวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะที่เป้าหมายในระยะยาวจะดำเนินงานพร้อมกันในเจ็ดพื้นที่ลุ่มน้ำหลักคือปิง วัง ยม น่าน แม่กก แม่ลาว และสารวิน มีระยะเวลาการดำเนินงาน สิบสอง ปี เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ก็เป็นความพยายามของทุกภาคส่วนนะคะที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตป่าต้นน้ำนั่นเองค่ะที่ผ่านมาก็มีการแก้ไขปัญหานี้ทุกๆทุกสมัยนะคะแต่ปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นและคาดหวังค่ะว่าจะมีความเป็นรูปธรรมแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดด้วยนะคะ
ค่ะ